สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาดูดวงความรักความสัมพันธ์ให้กับชาวราศีธนู ประจำเดือนธันวาคม 2566 นี้นะคะ เราจะมาดูกันนะคะว่าชาวราศีธนูประจำเดือนธันวาคมจะเป็นอย่างไรนะคะ ชาวราศีธนูประจำเดือนธันวาคมนะคะ ไพ่ใบแรกนะคะ ตัวตนของคุณนะคะได้Six of Pentacles King of Wands Five of Swords Three of Swords Ten of Cups แล้วก็ The High Priestess นะคะ แล้วก็ Four of Cups Two of Swords The Moon Ace of Swords The Sun แล้วก็พลังงานของคุณนะคะ Ten of Swords Ace of Cups Nine of Cups ในพลังงานตัวตนของคุณนะคะได้ Six of Pentacles เนาะแล้วก็มีพลังงาน ที่ดูเหมือนจะหนักอยู่พอสมควร แต่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่หนักหน่วงในตรงนี้นะคะ เป็นเรื่องดีเนาะ เพราะว่าตัวตนของคุณนั้นได้ Six of Pentacles อีกไม่นานนะคะ เรื่องราวที่หนักเหนื่อยอยู่ในตรงพลังงานในตรงนี้นะคะ มันจะกลับกลายคลี่คลายแล้วก็ดีขึ้น จากที่ไม่มีใครช่วยคุณเลยในตรงนี้นะคะ จะหลุดพ้นแล้วก็ได้หลุดออกมานั่นเอง จะคลายออกทุกสิ่งทุกอย่างจะหลุดพ้นจะปลดล็อกได้ทุกคน ทุกสิ่งทุกอย่างหรือทุกคนในตรงนี้นะคะ จะเห็นใจแล้วก็จะเข้ามาช่วยเหลือให้การเมตตาจากคุณนั่นเองนะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินอาจจะดูนิ่งอยู่นะคะ ในตอนนี้นะในช่วงของเดือนธันวาคม อาจจะดูนิ่งรายรับ ไม่ balance กับรายจ่าย รายจ่ายมากกว่ารายรับในตรงนี้คือรายรับมีอยู่แต่ว่าไม่มาก ในบางเคสในบางกรณีก็อาจจะไม่มีเลย เนื่องจากว่าตกงานอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็นิ่งพอสมควร ธุรกิจการงานก็อาจจะดูเคลื่อนตัวได้ช้า รายรับที่เคยมีที่เคยได้ที่เคยพุ่งกระฉูดในตรงนี้นะคะ มันก็ดูนิ่งช้าชะลอสโลอยู่ตรงนี้นะคะสโลอยู่นะในตอนนี้นะคะ ยังไงเราก็ต้องทำใจเนาะทุกสิ่งทุกอย่างจะดูช้า นะคะเดี๋ยวผ่านพ้นจากตรงนี้ไปแล้วรับรองได้เลยว่ามันจะดีขึ้นอย่างแน่นอนนะคะหรือในบางเคสในบางเคสในบางท่านอาจจะ เคลื่อนตัวแล้วก็ได้ อาจจะหลุดพ้นจากการสโลในตรงนี้มาแล้วเราก็ รวดเร็วไปแล้วก็ได้ในตรงนี้นะคะแต่ว่าการที่ เหมือนกับ สโลเหมือนกับจะหยุดนิ่งหลุดพ้นออกจากการหยุดนิ่งในตรงนั้นแล้วหรือสโลแล้วในตรงนี้ ถึงแม้ว่าจะมีการเดินหน้าหรือหลุดพ้นออกจากการสโลในตรงนี้แล้วอ่ะมันก็ไม่ถึงกับขั้นแบบไวหรือพุ่งกระฉูดนะ มันก็ยังคงความช้าอยู่แต่ว่าก็อย่างน้อยๆก็ยังได้เคลื่อนที่ยังเหมือนกับได้เดินบ้างได้หมุนบ้างในตรงนี้นะคะ เนาะมันก็ยังจะโอเคกว่านะคะแต่ยังไงแล้วบอกได้เลยว่าหลุดพ้นจากเดือนธันวาคมในตรงนี้ไปแล้ว คือดีนะคะ ส่วนญาติพี่น้องบุตรบริวารในตรงนี้นะคะบอกได้เลยนะ ว่าเขาอาจจะมีอะไรที่แบบว่า ซ่อนเร้นเราอยู่อาจจะมีอะไรในใจแล้วไม่ได้บอกเราหรืออาจจะมีบางสิ่งบางอย่างที่เขานั้นอยากจะบอกแต่บอกไม่ได้เขา อยากจะช่วยแต่ช่วยไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยมีอยู่นะหรือในบางเคสในบางกรณีอาจจะมีใครสักคนหนึ่งที่ ผิดใจกันหรือคอมเมนต์กันอยู่ในตรงนี้นะคะอยากจะทำอยากจะพูดอยากจะบอก ก็บอกไม่ได้หรือเป็นการใส่ร้ายป้ายสีกันก็ได้นะคะหรืออาจจะมีความเข้าใจผิดกันก็ได้ นะคะส่วนในเรื่องของเครือญาติในตรงนี้อาจจะมีเรื่องเจ็บปวดใจ นะคะอาจจะเป็นการเจ็บปวดใจ แล้วก็ในเรื่องของสูญเสียแล้วก็เสียใจกันในตรงนี้นะคะผิดหวังเศร้าใจ เกิดขึ้นอาจจะมีการทั้งคำพูดทั้งการกระทำแล้วก็ การทำไปโดยที่ไม่ได้ตั้งใจไม่ได้คาดคิดในตรงนี้ก็เป็นได้นะคะเพราะว่า มันเกิดจากการยั่วยุการใส่ความใส่ร้าย ป้ายสีกันอยู่ในตรงนี้นะคะเกิดความเข้าใจผิดแล้วจึงทำให้ เกิดการคิดเยอะคิดมากกันเกิดขึ้นนะคะแต่ยังไงแล้วนะคะเดี๋ยวผ่านพ้นเดือนนี้ไปแล้วมีการพูดคุยกันมีการให้อภัยกันทุกสิ่งทุกอย่างจะกลับมาดีนั่นเองนะคะส่วนบุตรบริวารนะคะในเรื่องของบุตรหลานบุตรบริวารหรือเด็กๆหรือคนที่อายุน้อยกว่าเราในตรงนี้นะคะ บอกได้เลยนะคะว่า ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะมันอยู่ในจุดที่ดีอยู่ในตอนนี้นะคะ ใครที่มีบุตรหลานที่ทำมาค้าขาย คนที่อายุน้อยช่วยงานเราอยู่ในตรงนี้ค่ะบอกได้เลยว่าคนคนนั้นจะค้าขายดีแล้วก็จะช่วยงานทุนดีกว่าปกติและก็มีความคิดที่ create คือจะมีแต่สิ่งดีๆเรื่องดีๆเข้ามานั่นเองนะคะส่วนอริบุตรบริวารอาจจะ อุปสรรคเนาะอริอุปสรรคในตรงนี้นะคะอาจจะมีเรื่องกวนใจทำให้เรานั้น ปวดหัวปวดประสาท เขาจะมาปั่นประสาทเราหรือเล่นเกมประสาทกับเราในตรงนี้ทำให้เรานั้นคิดเยอะคิดมากกังวลวิตกกังวลไปต่างๆนานาบอกได้เลยว่าไม่ต้องกังวล ไม่ต้องไปสนใจนะคะ ไม่ต้องไปสับสน ไม่ต้องไปคิดอะไร ไม่ต้องเอามาวุ่นวายนะคะ เพราะว่าเขาทำอะไรไม่ได้ เขารู้ว่าเขาทำอะไรเราไม่ได้ เขาก็เลยมาก่อกวนเรานะคะ ในเมื่อเขาก่อกวนเรา เราก็ไม่ต้องไปนำมาใส่ใจนะคะ เพราะเขารู้ว่าเขาทำอะไรเราไม่ได้ เขาได้ดีแค่ก่อกวน เพราะฉะนั้นแล้วเราก็ปล่อยให้เขาก่อกวนไป เราไม่สนใจ เราไม่คิด เราไม่รู้สึก เราไม่รับทราบ ทำเป็นไม่รู้ซะ ทำเหมือนกับว่าเขาก่อกวนอีกจุดหนึ่งแล้วเราไปอยู่อีกจุดหนึ่ง แต่ทั้งที่แท้จริงแล้วเราอยู่จุดเดียวกับเขา เราได้ยินเขาหมดทุกอย่าง แต่ทำให้เหมือนกับว่าเราอยู่คนละที่ เราไม่ได้ยินเสียอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันก็จะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างนั้น ไม่มากระทบตัวเรา และเราไม่ได้รับเอฟเฟกต์นั้นเลย นั่นเองนะคะ ส่วนคู่ครองนะคะ คู่ครองหรือหุ้นส่วนในตรงนี้นะคะ บอกได้เลยนะ ในช่วงนี้คู่ครองในบางเคสในบางท่านนะคะ ของชาวราศีธนูนะคะ อาจจะดูนิ่ง ดูห่าง ดูเหิน ดูเหมือนกับว่าไม่รับทราบ ไม่หืออือ ไม่อยากจะยุ่งเกี่ยว มีโลกส่วนตัวสูง บางเคสในบางท่านบางกรณี อาจจะบล็อกกัน อาจจะปิดกั้นกัน อาจจะทักไปไม่ตอบ ไม่อ่านไลน์ ไม่อ่านเฟซ ไม่อ่าน message ไม่อะไรทั้งสิ้น คือเหมือนกับ ไม่หือไม่อือ แต่ว่าเลิกกันไหม ไม่เลิกนะ แต่เพียงแค่ว่า ไม่สนจิตสนใจกันอ่ะ มันเป็นลักษณะการเหมือนกับ เธออยู่ของเธอ ฉันอยู่ของฉัน ไม่ยุ่งเกี่ยวกัน แต่จิตใจก็ยังมีความคิดถึงกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็มีอยู่ ส่วนหุ้นส่วนนะคะ ส่วนหุ้นส่วนในฝั่งหุ้นส่วนของคุณในตรงนี้นะคะ ใครที่มีหุ้นส่วน ใครที่จะมีการร่วมงานประสานงานอะไรกับใครในตรงนี้นะคะ บอกได้เลยว่าอย่าพึ่ง ร่วมงาน อย่าพึ่งหุ้นส่วน อย่าพึ่งลงทุน อย่าพึ่งเพิ่มเติม อย่าพึ่งเสริมอะไรทั้งสิ้น สิ่งที่มีอยู่ สิ่งที่เดิมอยู่ในตรงนี้ ให้ทำให้สำเร็จก่อน ให้ลุล่วงไปก่อน ให้สำเร็จไปก่อน แก้ไขปัญหาเก่าๆไปก่อน อย่าเพิ่งเริ่มใหม่ อย่าเพิ่งก่อสิ่งใหม่ อย่าเพิ่ง เริ่มต้นอะไรทั้งนั้น ในช่วงของเดือนธันวานี้ ยังไม่เหมาะสมกับการที่ว่าคุณนั้นจะเริ่มก่อหรือสร้างอะไรทั้งสิ้นนะคะ ให้อยู่นิ่งๆ อยู่เฉยๆ ทำสิ่งเดิม มุ่งมั่นสิ่งเดิมไปก่อนนะคะ ทำสิ่งเดิมให้สำเร็จเนาะ แล้วส่วน สุขภาพร่างกายนะคะ มันจะเกิดการที่เหมือนกับว่าคุณนั้นจะกังวลนะ กังวลในเรื่องของเจ็บไข้ได้ป่วยร่างกาย หรือการล้มหายตายจาก คุณจะมีความกลัว มีความกังวล กลัวว่าฉันจะป่วยไหม กลัวว่าฉันจะเจ็บไหม กลัวว่าฉันจะเป็นอะไรไปไหมในตรงนี้นะคะ ส่วนในบางเคสในบางกรณีก็อาจจะเป็นในเรื่องของเครือญาติ หรืออาจจะลิงก์กันในตรงนี้ก็ได้นะคะThree of Swords กับ Two of Swords ในตรงนี้นะคะ อาจจะมีความกังวลถึงในเรื่องของเครือญาติของคุณในตรงนี้นะคะ อาจจะมีบางเคสในบางกรณีอาจจะป่วยหนัก คุณอาจจะกังวลว่าเขานั้นจะเสียชีวิตไหมถึงกับขั้นหนักขั้นนั้นไหมในตรงนี้นะคะ เจ็บหนักขนาดนี้เขาจะรอดไหมในตรงนี้นะคะ บอกได้เลยว่าในบางเคสในบางกรณีนะอาจไม่รอด นะคะ ต้องทำใจไว้นะคะ ส่วนในเรื่องของในเรื่องของความสำเร็จการเดินทางการโยกย้ายบอกได้เลยว่าโยกย้ายได้ เดินทางได้ ใครที่หวังความสำเร็จความประสบความสำเร็จได้ หลังจากที่เหนื่อยมาแล้วอดทนมาแล้วฝ่าฟันมาแล้ว ผ่านพ้นสิ่งเหนื่อยหนักมาแล้วในตรงนี้นะคะสำเร็จแน่ในเดือนนี้นะคะ ส่วนการงานของคุณนะคะ อาจจะมีอะไรที่เกี่ยวกับความคิด create การสร้างสรรค์ จินตนาการในตรงนี้นะ หรืออาจจะทำให้คุณนั้นคิดเยอะคิดมากในช่วงนี้ก็เป็นได้ หรืออาจจะมีเหตุการณ์ที่ทำให้คุณนั้นมีความกังวลจิตกังวลใจหรือคิดไปต่างๆนานาในเรื่องของการงาน มีความเป็นห่วง มีความกังวลในเรื่องของการงานก็เป็นได้นะคะ ในเรื่องของโชคลาภนะคะ อยู่ที่คุณนั้นตัดสินใจนะ อยู่ที่เซนส์ของคุณ อยู่ที่ พลังงานที่คุณนั้นจะรับได้นะคะ สิ่งที่คุณนั้นทำได้ สิ่งที่คุณรับไหว ให้คุณนั้นยอมรับกับสิ่งที่คุณมี สิ่งที่คุณเป็นเชื่อเถอะว่าคุณรู้ เชื่อเถอะว่าคุณนั้นเข้าใจกับเรื่องทุกสิ่งทุกอย่าง ทุกสิ่งที่เกิดขึ้น ทุกสิ่งอย่างที่เป็นไป คุณไม่ใช่ว่าคุณไม่รู้ คุณรู้ ว่าคุณนั้นมีดวงไหม คุณไม่มีดวงหรือคุณมีดวงอะไรตอนไหนช่วงไหน แต่เราบอกได้เลยว่าให้คุณนั้นตัดสินใจ เพราะว่าดวงคุณอะมี แต่ว่า มันไม่ได้มาตลอดทั้งเดือน เดี๋ยวมาเดี๋ยวหาย มันอยู่ที่อารมณ์ของคุณ นะคะ ถ้าคุณนั้นมีอารมณ์ดี มีอารมณ์เบิกบานแน่นอนแหละ วันนั้นคุณจะมีแต่สิ่งดีๆเข้ามา คุณก็จะโชคดี แต่ถ้าหากวันใดเมื่อใดที่คุณนั้นอารมณ์หงุดหงิดหรือเกรี้ยวกราด ไม่สนจิตไม่สนใจ โชคลาภก็จะไม่อยู่กับคุณ แต่บอกได้เลยว่าในตลอดเดือนของธันวาคมในตรงนี้คุณจะมีโชค แต่อยู่ที่อารมณ์คุณ นะคะ อยู่ที่คุณนั้นจะตัดสินว่าคุณนั้น จะเป็นอย่างไร คุณจะทำอย่างไร และคุณจะรู้สึกได้เองว่าในช่วงนี้นะ ฉันอารมณ์ดี ฉันจะทำสิ่งนั้น ฉันจะทำสิ่งนี้ ฉันจะเดินหน้า ฉันจะไปต่อในตรงนี้แล้วแต่คุณเลยนะ ถ้าเอาคุณอารมณ์ดี คุณสามารถทำได้ทุกสิ่งอย่างนะคะ โชคลาภ ไม่ว่าจะเป็นโชคลาภของด้านการเงิน การงานอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อยู่ที่คุณ แต่เราบอกได้เลยว่าในช่วงนี้คุณอารมณ์ดีไม่ค่อยออก นะ อารมณ์ดีไม่ค่อยออก โชคลาภไม่ค่อยมีนะ อารมณ์ดีไม่ค่อยมา เพราะว่าอะไร เพราะเงินไม่เดิน นะ ในตรงนี้นะ ในส่วนของในเรื่องของวินาศนะคะ แน่นอนแหละ บางเคสในบางกรณีมีบุตรใหม่ มีการก่อเกิดกำเนิดบุตรใหม่ มีเด็กเกิด ขึ้นมา ในบางเคสในบางกรณีก็มีการดับ มีการล้มหายตายจาก มีการพลัดพรากกัน นะ มีการ ล้มหมอนนอนเสื่อกันนะ ในบางเคสในบางกรณี สิ่งใดที่บางเคสในบางกรณีก็ธุรกิจเริ่มจะพัง เริ่มจะเจ๊งนะ ในบางเคสนะ แล้วก็ บางเคสก็อาจจะมีปัญหา มีเรื่องมีราว มี เหมือนกับ กฎหมายอะไรเข้ามาในตรงนี้เนาะ ก็ให้ระมัดระวังนะ ทุกสิ่งทุกอย่างสิ่งที่เรานั้นไม่คาดคิดมันจะเกิดขึ้น สิ่งที่เราไม่คิดที่จะมีมันก็มี สิ่งที่ไม่คิดว่าจะมามันก็มานะคะ ในช่วงของเดือนนี้มันจะเป็นอะไรที่ เป็นจุดเริ่มต้นก็ได้ เปลี่ยนแปลงก็ได้ แต่ล้วนแล้วมันเป็นการที่ เหมือนกับ เราไม่คิดว่าเราจะมีลูกหรือมีการวางแผนแล้วแต่ไม่คิดว่าจะมีในช่วงนี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะมีการเริ่มต้นใหม่ มีการ เกิดกำเนิดสิ่งใหม่เกิดขึ้น มันจะมีการเปลี่ยนแปลง มีการหมุนวน จะมีการที่เหมือนกับเราไม่คาดคิดอะนะคะ จู่ๆญาติพี่น้องไม่ได้ป่วยอะไรหรอก นะคะ แต่จู่ๆเนี่ยก็คือล้มป่วยทันทีกระทันหัน ทันใดทันนั้น แล้วก็มีท่าทีว่าจะไม่รอดในตรงนี้ก็เป็นได้ มันเป็นเหตุการณ์ที่เรานั้นจะต้องเหมือนกับ ตั้งมือรับ แล้วก็เป็นเหตุการณ์ที่เรานั้น ต้องตื่นตระหนกอยู่ตลอดเวลา แล้วก็ ต้องรับมือให้ไหวให้ได้นั่นเองนะคะ ในตรงนี้เนาะ แต่ในบางเคสในบางกรณีเจ้าตัวในเรื่องของเจ้าตัวในด้านของสุขภาพบอกได้เลยว่า ถึงแม้ว่าจะมีบ้างออดๆแอดๆอาจจะมีภูมิแพ้บ้างอะไรตรงนี้บ้าง แต่ก็หายดี แต่ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นปัญหาของคนรอบตัวรอบกาย ที่ว่าจะเป็นหนักแล้วก็ เป็นปัญหานะคะ เราก็เหมือนกับจะล้มหายตายจากไปในตรงนี้ เราจะสูญเสียนั่นเองนะ ไม่ใช่ว่าเราไม่ใช่เรานะ แต่ว่าเป็นคนอื่นที่จะจากเราไปนั่นเองนะ จะเป็นลักษณะอาการนั้นเนาะ โอเคนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ